ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าแลกปองมีแต่ได้กับได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเอาคูปองของเรานะครับ ไป ใส่เฉยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้คูปองเพิ่มกลับมาแน่นอนเลยนะครับ อย่างร้ายที่สุดเนี่ยคงจะได้คูปองเพิ่มกลับมาหนึ่งคูปองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะครับ แต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยเพิ่งโปรโมทนะครับ จริงๆผมจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะนะครับ แต่ จี เอ็ม ไม่โปรโมทสักทีนะครับ โอเค เราก็เริ่มกันเลยนะครับ มันจะมีให้เรากดทั้งหมด แปด ครั้ง แต่ว่า ผมได้มา แปด คูปองนะครับ เขาจะมีบอกนะครับว่าแต่ละช่วงเนี่ยใช้ทั้งหมดเท่าไหร่บ้าง มี ยี่สิบเก้า มี เก้า ยี่สิบเก้า แปด เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า สี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่คูปองที่เราจะได้เนี่ยมันจะเป็นของการสุ่มนะ มันจะสุ่มให้เรานะครับ บางทีเนี่ยคุณสุ่มไปคุณใช้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเนี่ย คุณอาจจะได้เพิ่มมาแค่คูปองเดียวนั่นเองนะครับ ฉะนั้นก็ผมให้ทุกคนอยากให้ทุกคนนะครับแคปช่วงก่อนจะมีกับหลังที่เล่นไปเสร็จแล้วนะครับ คุณทุกคนจะได้รู้ว่าเออในเยอะเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณเชื่องซึ่งก่อนนั้นนะผมมีอยู่ประมาณ สามร้อยห้า คูปองนะครับ อืม โอเคนะ เพื่อเป็นการไม่ต้องช้าแล้วกดอีกรอบกันเลยนะครับ จริงๆผมแนะนำกิจกรรมพวกนี้มากนะครับ สมมติคุณแบบว่าอยากได้เอ่อ skin อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ อันนี้ไปนะครับ ผมเกลือวะ ผมได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ยนะครับ ยังไงกิจกรรมนี้มันคุ้มอยู่แล้วครับ แต่ถ้าถามว่าได้เยอะไหมอันนี้แล้วแต่ดวงของคุณของแต่ละคนเลยนะครับ บางคนได้น้อยเนี่ย ผมได้แค่คูปองเดียวเองเนี่ย มันคือมันดีไหมเนี่ยฮะ มันดีไหม นะครับ มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้มาสี่คูปองนะครับ จริงๆกิจกรรมพวกเนี้ยมันดีอยู่แล้วครับ มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าได้เยอะได้น้อยนะครับ อืม จริงๆมันผมว่ามันก็ดีนะ มันดีเพราะว่าเราไม่ได้แบบเอาคูปองไปไหนเลย แค่เอาคูปองไปแลก แลกคูปองเสร็จแล้วเอากลับมาอะไรอย่างนี้นะครับ สรุปรวมๆแล้วนะครับ ก็คือผมก็ได้ได้แค่นี้แหละ รวมๆแล้วนะครับ สมมุติผมเนี่ยหมดสุ่มไปทั้งหมด สามสี่ รอบนะครับ ผมได้คูปองมาเพิ่มมา ยี่สิบ คูปองนะครับ เออ ดีไหม แต่ผมไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเลยนะนะครับ ซึ่งกิจกรรม
เติมคูปองครบจำนวนที่กำหนดเนี่ยก็ได้เยอะนะครับได้เยอะนะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องเติมคูปองเพิ่มหนึ่งร้อยคูปองเราถึงจะได้โบนัสคูปองยี่สิบคูปองหรือว่าเราเติมมากกว่านั้นเราก็ได้มากกว่านั้นนะครับเรียกว่ามันเป็นกิจกรรม combo กันเลยนะระหว่างเติมคูปองครบจำนวนที่กำหนดกับแลกปองมีแต่ได้กับได้นะครับโอเคประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ใครได้เท่าไหร่ได้เพิ่มมาเท่าไหร่ก็สามารถมาแชร์กันได้นะว่าได้เพิ่มเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแต่ผมเชื่อนะต้องมีคนที่ได้คูปองประมาณเยอะๆแน่นอนนะครับบางทีก็ร้อยสองร้อยแต่ผมอยากจะรู้จริงๆว่าทุกคนเนี่ยได้คูปองเฉลี่ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้แต่ผมไม่ติดอยู่อย่างหนึ่งทุกคนรู้เลยปะกิจกรรมเนี้ยจริงๆมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเว้ยนะครับแต่ว่า จี เอ็ม เนี่ยเขาเพิ่งมา เขาเรียกว่าโปรโมทนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันในการที่แบบว่ากิจกรรมมันมาอีกวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งโปรโมทมันมันคืออะไรนะครับอืมจริงๆมันควรจะโปรโมทมานั้นเลยมั้งนะแต่ช่วงนี้เนี่ยผมเห็น rov เนี่ยเป็นบ่อยนะครับที่แบบว่ากิจกรรมเริ่มไปแล้วนะครับเริ่มไปแล้วไปเป็นวันแล้วเพิ่งมาจะมาโปรโมทเหมือน skin ของคิวเลนเนี่ยออกมาแล้วนะครับเพิ่งจะมาโปรโมท นะครับไม่แน่ใจว่าทำปกไม่ทันหรือว่าอะไรแต่ว่าไอ้ปกคูปองมีแต่ได้กับได้คือมันก็เป็นหน้าอย่างนี้อยู่แล้วปะ แค่เอาไปใส่หน้าแรกอะ แค่เอารูปเนี้ยไปใส่หน้าเปิดเกมเข้ามาเพื่อเป็นการโปรโมทอะนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำนะอืมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกใจเหมือนกันแต่ผมไม่รู้นะเครื่องอื่นอาจจะแบบว่าเปิดมาแล้วเจอกิจกรรมคูปแลกปองมีแต่ได้ก็ได้ก็ได้แต่ว่าไอ้เครื่องของผมเนี่ยมันเปิดแล้วมันไม่เจอกิจกรรมเนี้ยนะผมต้องมาไล่เลื่อนดูนะถึงจะเจอนะครับแล้ววันเนี้ยก็คือเพิ่งมาเพิ่งมาเห็น นะเพิ่งมาเห็นว่ามัน มันโปรโมทนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับสมมติแบบว่าใครทำไปแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าใครได้ส่วนลดเท่าไหร่ก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี มีมวยผมดูวันแชมเปี้ยนชิพอยู่นะครับตะวันฉายเจอกับ เจอกับ ตะวันฉายเจอกับไอ้นั่นไปแล้วตอนนี้ คิงเกตอาราซอฟกำลังเจอกับ กิกอเลียนด้วยนะครับอืมถ้าถามว่าผมเชียร์ใครครับผมเชียร์กิกอเลียนครับ เพ <laughs> ราะว่าชิงกิตอาราซอฟมันเพิ่งตบมวยไทยมานะเพิ่งตบซูเปอร์บอลมานะครับ กล่องเติมคูปองได้ตาเชิญ skin สุดโหดอีกแล้วครับแล้วก็เลือกลูกแก้วห้าลูกเหมือนเดิมครับเพราะมี skin หมดแล้วโอ้ ดวงดีแล้วว่ะ สวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรมร้อยเจ็ดสิบกว่าสามารถเลือกได้รับ ได้หมดเลยเข้าคุ้มส่วนกิจกรรมที่สองแน่นอนครับเกลือทั้งนั้นอยู่กับดวงครับขอ บางคนเปิดกล่องเดียวได้บางคนหมดไปแล้วกล่องยังไม่ออกเลยนะครับรอกิจกรรมมาดีกว่าครับแล้วซื้อเลยนี่สวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับผมเพิ่งตื่นนะฉะนั้นเสียงเออขออภัยด้วยนะครับสวัสดีคุณเนทนิวด้วยนะครับตาเชิญนี้สิบเต็มสิบครับคุ้มนะครับแก๊กทุบแล้วตังกระจายโอ้ไอ้แก๊ก คิโกอะไรมานะแก๊กโกอะไรสักอย่าง สวัสดีคุณคิริโตะด้วยนะครับทานเชิญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองโคตรคุ้มนะครับกับ skin ที่ผมชอบทั้งหมดมี skin บัตไฮยาแล้วก็แก๊กครับนี่เพราะว่าดูไปเยอะ แต่ว่าดูไม่จบสวัสดีคุณยอก็เซิร์นนะครับคุ้มอยู่นะพี่ชอบ skin แกร็กเอ้ยทำไมมีคนชอบ skin แกร็กวะสวัสดีผมอึ้งที่พี่หมดไอรีเก้าคูปองจริงๆไม่ใช่มันก็เก้าคูปองอะแต่ว่าไม่เป็นการสุ่มเป็นการเติมแบบว่ากล่อง เติมครบกำหนดที่กำหนดนั่นแหละนะครับแต่ก็ดวงดีได้สวัสดีคุณภูมินายด้วยนะครับสวัสดีคุณภูมิด้วยนะครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะผูกพันธุกรรมกับช่องนี้แล้วเอ้า อย่างนี้ต้องให้วรพาแล้วได้ยังไง น่าจะยังไม่ได้นะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจซานะครับตัวเลยผมว่าสวยใช้ได้เลยนะครับทำไมบางครั้งคอมเมนต์ผมไปอยู่ด้านล่างทั้งที่คอมเมนต์แรกๆนั่นสิครับทั้งคอมเมนต์เยอะอยู่ด้านล่างนะครับจริงๆอ่ะคุณ คุณอ่าโจเซฟเนี่ยเป็นคนที่คอมเมนต์บ่อยมากๆเลยนะครับบอลคอมเมนต์แบบทีนึงเนี่ยผมเชื่อเลยว่าเวลาผมลงคลิปแต่ละทีเนี่ยผมจะเห็นคุณโจเซฟมาแรกๆตลอดนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมาอยู่ไปล่างนะครับ เพราะบางทีคุณโจเซฟก็คอมเมนต์เยอะด้วยนะสวัสดีคุณคมคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณนี่เฮ้ยกลับมาดูจบประเทศทูเคโตด้วยนะครับสวัสดีคุณเซเรด้วยนะครับสวัสดีคุณอาเซเดียนะครับสวัสดีคุณชลธารนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับทุกคน ใช้สุ่มกิจกรรมแลกปองมีแต่ได้กับได้และได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้นะมาบอกกันได้นะครับผมเชื่อว่าจริงๆมันก็ควรจะเล่นแหละเนาะเป็นกิจกรรมที่ไม่เสียอะไรเลยครับได้คูปองอย่างเดียวนะครับอืม ก็ไปเล่นแล้วก็ลองดูนะครับว่าได้ไม่ใช่ได้ส่วนลดได้คูปองเพิ่มมาเท่าไหร่ นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยผมแบบว่า ผมเพิ่งตื่นเลยนะอืมแล้วก็มาทำกิจกรรม นะครับถ้าสมมติเสียงเออเออเนี่ยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ อ่าอะไรวะผมจะพูดว่าอะไรวะเออคุณเอชนิวใช่เมื่อวานนะครับคุณเอชนิวผมเห็นคุณเอชนิว on อยู่ประมาณตีสามตีสี่จริงๆผมเชิญคุณเอชนิวไปแล้วนะครับคุณผมเชิญคุณเอชนิวไปแล้วแต่ว่าเหมือนผมมาตอนนั้นนะผมจะขึ้นคอนแล้วมั้งแล้วผมก็เล่นกับพี่ผมอยู่พี่คนเดิมอ่ะผมเชิญคุณเอชนิวไปตอนแรกผมจะเต๊ก อันดับของคุณต่างเกินไปเอ้า เอ้าผมอยู่ commander เนี่ยแต่พี่ผมมันอยู่ con แล้วไงเออมันก็เลยแบบกลายเป็นระดับห่างเกินไปต้องขออภัยคุณ เอช New ด้วยนะครับจริงๆอยากจะเชิญคุณ เอช New หลายรอบนะแต่มันขึ้นอย่างนั้นก็เลยแบบว่าเชิญมาไดเดอร์นะครับมันเหมือนคุณ เอช New แบบเข้าเกมทำอะไรสักอย่างนะครับอืมนะครับขอโทษด้วยนะครับจริงๆอยากจะเล่นด้วยแหละผมอยากเล่นด้วยนะแต่ว่ามัน เล่นด้วยกันไม่ได้เนาะอันนี้คือไม่ได้อะไรเนี่ยไม่ได้อะไรนะ หมายถึงว่าไม่ได้จะขิงว่าแรงเยอะนะ คอนหนึ่งดาวเองนะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับและสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมสามารถทักมาที่เพจเทงโกตี้ช็อปได้เลยนะครับเพจเติมเกมของผมนะครับมีชื่อว่าเทงโกตี้ช็อปนะประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับนี่ แล้วผมตอนนี้จะมีชื่อในงานสุ่มวรพาเซียนที่สี่สิบเอ็ดนะครับโอเคใครดูคลิปจบพิมพ์มาหน่อยว่าสี่สิบห้าแล้วก็กิจกรรมเติมปองมีแต่ได้กับได้แลกปองมีแต่ได้ก็ได้ทุกคน ได้คูปองเพิ่มมาเท่าไหร่ส่วนตัวผมได้มายี่สิบคูปองนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครได้เยอะเนี่ยมาสามารถมาแชร์กันได้นะครับวันนี้พูดไม่รู้เรื่องขออภัยด้วยวันนี้เพิ่งตื่นแล้วก็เอาจริงผมดูมวยไปด้วยนะ ดูไอ้อาราซอฟตอนนี้ยกสามแล้วนะครับอืมยังไงก็ถ้าใครเป็นคอมวยเนี่ยก็ก็ห้ามพลาดนะครับอืมพอโตแล้วจริงๆตอนตั้งแต่เด็กผมไม่ค่อยชอบมวยนะแต่พอโตมาเนี่ยเริ่มแบบว่าเริ่มชอบเรียกว่าเริ่มดูมวยเป็นนะครับแหมคุณพระคุณเจ้านะครับสมมติใครดูมวยอะไรเงี้ยก็สามารถมาแชร์กันได้นะคอเดียวกัน <laughs> ไว้เจอกันในเดือนสองเจอกันนะผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจนจบแล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับยอดวิวน้อยร้อยร้อยร้อยสองร้อยแต่ว่ายอดคอมเมนต์เยอะเนี่ยผมดีใจกว่าอีกนะยอดวิวเป็นหมื่นแต่ว่ายอดคอมเมนต์ไม่มีผมก็ไม่เอานะเป็นแสนก็ยอดคอมเมนต์ไม่มีผมก็ไม่เอานะเนี่ยขอแบบว่าคนคอมเมนต์เยอะๆแต่ว่ายอดวิวแบบนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับรู้สึก ดีมากนะครับรู้สึกว่าอย่างน้อยก็มีคนแบบเออคอยมาพูดมาคุยกับเรามาแลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกดีกว่านะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันในเพจสองเจอกันครับผมอุ้ยชินกิจะล่วงแล้วเอ้าไปละ